ห้า สินค้าที่น่าสนใจในช่วงนี้มีอะไรบ้างไปดูกัน เริ่มที่ชิ้นที่ห้า Hakugei Aledo สายอัปเกรดหูฟังแบบ List ห้า เอ็น โอ ซี ซี ที่จะช่วยเพิ่มคุณภาพเสียงของหูฟังให้เบสหนักแน่นฟังสนุกเสียงร้องชัดแหลมนุ่มละมุนยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีคู่สัญญาณและหัวสัญญาณหลากหลายให้ได้เลือกซื้อราคาเพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นทุกคน ชิ้นที่ สี่ BGVP ที ศูนย์ หนึ่ง เอส DAC หางหนูที่เป็นตัวแปลงช่วยเพิ่มคุณภาพเสียงเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ อีกทั้งยังรองรับ Hi-Res ไม่ว่าจะ Input หรือ Output แบบไหนก็มีให้เลือกซื้ออีกเพียบ เริ่มต้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ชิ้นที่ สาม BGVP Scale หูฟังสอง driver dynamic ที่เบสแน่นสะใจเสียงร้องชัดสุดๆ และถ้าใครชอบเล่นเกมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เหมาะมากๆ ในราคาเริ่มต้นที่ หกร้อยเก้าสิบ ชิ้นที่ สอง BGVP Butterfly Pro ใครที่กำลังมองหาหูฟังรุ่นใหม่ที่เสียงดีฟังสนุกและราคาไม่แรงก็แนะนำตัวนี้เลย ที่กระแสตอบรับและ feedback ต่างๆ ดีมากๆ ทั้งในเรื่องเสียงและสีสันหน้าตาเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบ ชิ้นที่หนึ่ง Hiegi ฟองน้ำสำหรับหูฟังเอียร์บัดคุณภาพสูง มีทั้งแบบเจาะรูและไม่เจาะรูอีกทั้งยังมีให้เลือกซื้อทั้งสีขาวและสีดำเลยนะ ถูกมาก แปดสิบ บาทเท่านั้น ชอบรุ่นไหนรีบกดเลยนะ ส่วนลดพิเศษใกล้หมดแล้ว บ๊ายบาย
Holysai.